สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube และชาว Facebook นะคะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ มีเครื่องปลูกมันสำปะหลังนะคะ CP 100F นะคะ ตัวนี้ใส่กับรถไถคูโบต้ารุ่น 47 รุ่น 50 นะคะสำหรับลูกค้าที่หากันอยู่นะคะ โทรมาถามกันเยอะมากๆค่ะ วันนี้นะคะ มีสินค้ามาใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องปลูกมันนะคะ CP นะคะ ตัวนี้สภาพดี CP 100F นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งมาลงเลยยังไม่ได้ล้างนะคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 52,000 บาทนะคะ 52,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะสำหรับเครื่องปลูกมันนะคะ ตัวนี้ CP 100 นะคะ ถามกันมาเยอะมากๆค่ะ วันนี้เพิ่งได้เข้ามานะคะ หายากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะคะ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ 0819136451 ค่ะ